วันจันทร์ที่ สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันบวร เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ท่านสมณะมือมั่นปุรณกโร พานักเรียนสมสิกขาชั้นม สอง ช่วยกันขนไม้ที่หมู่บ้านสาริน ไม้ที่ขนมาก็เป็นไม้ที่เหลือจากการสร้างบ้าน เพื่อนำมาทำฟืน เป็นเชื้อเพลิง ในการทำอาหารเจ ที่อุทยานบุญนิยม ในช่วงเทศกาลกินเจในช่วงปลายเดือนกันยานี้ วันอังคารที่ สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกนาฬิกาห้าสิบนาที นักเรียนชั้นม สี่ ฐานกสิกรรมพัฒนา และนักศึกษาอาชีวะสาขาพืชสวน ช่วยกันขุดหัวกลอยที่สวนไวพลัง โดยมีอาต่อยอ้อมดินเป็นผู้ให้ความรู้ เพราะกลอยเป็นพืชที่มีบางส่วนเป็นพิษ แต่ก็มีประโยชน์หลายอย่าง นักเรียนจึงต้องเรียนรู้วิธีที่ถูกต้องในการกำจัดพิษออกจากกลอย นำมาทำอาหารคาวหวานได้อย่างปลอดภัย ช่วงเย็นของวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที มีพิธีมอบผ้าพันคอให้กับนักเรียนสมสิกขาชั้นม หนึ่ง จำนวน สิบเจ็ด คน โดยมีท่านสมณะฟ้าไทยสมชติโก เป็นประธานในการมอบ ที่ศาลาเฮือนเผิงกัน เป็นสัญลักษณ์ว่า ทุกคนเป็นนักเรียนสมสิกขาได้อย่างสมบูรณ์แล้ว การมอบผ้าพันคอในครั้งนี้ต่างจากทุกครั้ง ที่ต้องผ่านการดูพฤติกรรม และการโหวตจากรุ่นพี่เพื่อนๆน้องๆก่อนจะได้รับ แต่ครั้งนี้ได้เปลี่ยนวิธีมอบผ้าพันคอใหม่ โดยมอบผ้าพันคอให้กับทุกคน โดยมีข้อแม้ว่าเมื่อสวมผ้าพันคอที่เป็นเครื่องแบบของนักเรียนสมสิกขาแล้ว ถ้าทำผิดศีล ผิดกฎระเบียบของโรงเรียน ก็จะถูกพิจารณาจากสมณะ สิกขมาศ คณะครุ ถ้ามีความผิดจริง ก็จะถูกยึดผ้าพันคอ ตามระยะเวลาในกฎระเบียบของโรงเรียน
ข่าวอารามิกาบ้านราชพบสมณะบินบนธีรจิตโตผ่านซูม ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ สมณะบินบนธีรจิตโตได้เมตตาเทศให้ข้อคิดเป็นเวลา สามสิบ นาทีแก่อารามิกาบ้านราช โดยมีสมณะโพธิสิทธิ์โพธิสิทโธ สมณะหางดินภูมิคโต สิกขมาศกล้าข้ามฝันอโศกตระกูล สิกขมาศแสงฝนอโศกตระกูล และสิกขมาศตรงธรรมรักพงอโศกร่วมรับฟังด้วยค่ะ สมณะบินบนธีรจิตโตหรือพระอาจารย์หนึ่ง ท่านได้เน้นย้ำถึงการเป็นอยู่อย่างอารามิกา คือมาตั้งตนบนความลำบาก อะไรที่เป็นพิษเป็นภัยแก่พรหมจรรย์ต้องตัดออก ให้มีความยินดีในการฟังธรรมอยู่ตลอด เราไม่ได้มาหาความสะดวกสบาย พร้อมที่จะอยู่กับความขาดคือสิ่งที่ท้าทาย เราไม่ได้มาแสวงหาการยอมรับแต่เรามาสมัครอารามิกากันเพื่อพัฒนาตนเองผู้ที่น้อมรับฟังคำติอยู่เสมอ จะเป็นผู้ที่อยู่ได้นานกว่า อย่าสร้างภพน้อยภพใหญ่ให้แก่ตัวเอง อย่าตั้งจิตสร้างหลุมความคาดหวังในรูปแบบให้เป็นกับดักแก่ตนเอง และอย่าคาดหวังการยอมรับจากหมู่ จะได้รูปแบบหรือไม่ให้เป็นหน้าที่ของหมู่ และท้ายสุดแม่แมวสุขแสงบุญนาวาบุญนิยม ได้เป็นตัวแทนกล่าวขอบคุณพระอาจารย์หนึ่ง จากนั้นก็เป็นการพบกลุ่มกันภายในของอารามิกา โดยมีสิกขมาศทั้งสามรูปให้โอกาสอารามิกาได้สรุปข้อธรรม และสภาวธรรมที่ตนได้จากการฟังเทศน์จากสมณะบินบนธีระจิตโตค่ะ ข่าวสถานการณ์น้ำท่วมบ้านราชตั้งแต่วันเสาร์ที่ สิบ ถึงวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากระดับน้ำในชุมชนที่สูงขึ้นในหลายๆจุดอย่างต่อเนื่อง มีความเคลื่อนไหวการรับมือสถานการณ์น้ำท่วมดังนี้ค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบ กันยายนที่โฮ่งปัว สถานพยาบาลชุมชน มีการย้ายจุดปฐมพยาบาลมาที่ชั้นล่างเฮือนศูนย์ศูนย์ย้ายเตียงผู้ป่วยขึ้นไปชั้นสองของโฮ่งปัว และสำหรับผู้สูงอายุที่พักอาศัยอยู่ที่โฮ่งปัวชั้นล่าง ได้ย้ายไปที่ฮ้านไคคิงชั้นล่างของอาคารบวรค่ะ ระดับน้ำยังสูงไม่มาก ผู้พักอาศัยรอบๆโฮ่งปัวหลายคนยังคงพักอยู่ที่เดิม ส่วนด้านภาคการเกษตร มีส่วนของแปลงเกษตรริมมูลที่กลายเป็นพื้นน้ำที่จะต้องปล่อยวาง ส่วนแปลงเกษตรอื่นๆ มีน้ำท่วมแต่ไม่มีความเสียหายมากนัก ยังคงมีกิจกรรมภาคการเกษตรตามปกติค่ะ และเน้นไปที่แปลงเกษตรนอกชุมชนบนที่สูงค่ะ สำหรับเส้นทางสัญจรเข้าออกชุมชน เหลือเพียงเส้นทางบ้านกุดระงุมค่ะ
สำมะปี๊ข่าว ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข่าวแรก ทำภาชนะจากใบไม้ ทีมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นำโดยรัฐเขตและทีมงาน อายังศรัทธา ได้ช่วยกันหาใบไม้ นำมาเข้าเครื่องขึ้นรูป เพื่อใช้เป็นวัสดุสำหรับใส่อาหาร มีใบตองชาติ ใบยางนา ใบทองกวาว ใบบัวหลวง กาบไผ่ กาบหมาก เพื่อทดแทนการใช้พลาสติกและโฟมสำหรับใส่อาหาร ผ่านการตรวจสอบคุณภาพแล้ว ก็จะเปิดใช้ครั้งแรกในงานเจปีนี้ค่ะ ที่บูธจำหน่ายอาหารเจของชุมชน ที่ห้างสุนี และก็ที่อุทยานบุญนิยมค่ะ ข่าวที่สอง ประชุมทีมงานโรงปุ๋ยพลังชีวิต ที่ชั้นล่างเฮือศูนย์ศูนย์ มีพนักงานโรงปุ๋ยกว่า สิบ คน มาร่วมประชุมประจำเดือนตามปกติ โดยมีท่านสมณะเดินดิน และสิกขมาศกล้าข้ามฝันเป็นประธาน ท่านก็ได้ให้โอวาทเพิ่มสัมมาทิฏฐิ แล้วก็เชิญชวนให้ทีมงานโรงปุ๋ยไปเป็นจิตอาสาช่วยงานเจอีกด้วยค่ะ ข่าวที่สาม ติดโซลาร์เซลล์ที่สหกรณ์บุญนิยม โดยท่านสมณะถักบุญอาจิตตปุญโญ ได้นำทีมงานติดแผงโซลาร์เซลล์ สิบ กิโลวัตต์ ที่หลังคาร้านสหกรณ์บุญนิยม อำเภอวารินชำราบ เพื่อเป็นการประหยัดไฟฟ้า และก็ลดค่าใช้จ่าย ซึ่งเปิดใช้ครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางบ้านราชนะคะ ก็ได้รบกวนทางบริษัทพัฒนาพลังงานอุบล ซึ่งเป็นทีมจากวิศวกรลาดกระบัง มาดำเนินการติดตั้ง พร้อมทั้งขอใบอนุญาตจากเทศบาลวาริน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกระทรวงพลังงานค่ะ ส่วนการจะติดโซลาร์เซลล์ที่หลังคาอุทยานบุญนิยม ก็คาดว่าจะแล้วเสร็จก่อนงานเจเริ่มค่ะ ข่าวที่สี่ รั้วธรรมชาติแบบคนจน พ่อทุกถิ่นพาทีพิน ได้ใช้กิ่งไม้ ใบตาล ใบมะม่วง ต้นขี้เหล็ก ที่เขาตัดทิ้ง แล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างอื่น นำมาสร้างรั้ว เพื่อป้องกันวัว ควาย ซึ่งทำจากกิ่งไม้ยืนต้น ที่สภาพยังแข็งแรง แล้วก็ไม่ผุ มาวางสลับกันให้ดูสวยงาม กันไม่ให้สัตว์ใหญ่เข้ามาบุกรุกสวนผักข้างบริเวณทางขึ้นโรงสีบุญคุณข้าว เป็นรั้วที่ประโยชน์สูง ประหยัดสุดแบบคนจนค่ะ ข่าวที่ห้า ประชุมทีมงานยานยนต์บ้านราชที่ร้านโดนใจ โดยมีท่านสมณะแก่นเกล้า สมณะมือมั่น สมณะด่วนดีเป็นประธาน ท่านได้พบกลุ่มดูแลรถยนต์ของส่วนกลาง แล้วก็บริการซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ ที่ประชุมก็มีมติค่ะว่า ให้ย้ายจุดทำงานของช่างปอน ช่างทอน ช่างสอ ภายในอาคารบวร ไปอยู่ในอาคารวิทยาลัยอาชีวะฝั่งตะวันออก เพื่อสะดวกในการบริการค่ะ ข่าวที่หก กิจกรรมดูแลสวที่ห้านไคคิง ทีมงานอสมบ้านราช ได้จัดกิจกรรมดูแลสุขภาพผู้อายุยาว หลังจากหยุดกิจกรรมไป สาม ปี ในช่วงระบาดของโควิด สิบเก้า ขณะนี้ก็กลับมาฟื้นฟูการดูแลสุขภาพผู้อายุยาวอีกครั้ง มีอาประจงใจเป็นพี่เลี้ยง ก็ได้พาฝึกท่ากายบริหารแบบง่ายๆ ให้เหมาะกับวัยสวค่ะ
เรือโคกใต้ดินเป็นเรือเอี้ยมจุนลำใหญ่ที่สุดในบ้านราช นำขึ้นวางบนโคกเพื่อซ่อมแซมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปีหน้าก็จะครบ ยี่สิบ ปีค่ะ เรือโคกใต้ดินมีความกว้าง เก้าเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร ความยาวประมาณ ยี่สิบแปด เมตร น้ำหนักเรือเกือบ แปดสิบ ตัน ภายในเรือยังเสริมโครงสร้างให้แข็งแรงมากขึ้น จากกระดูกงูไม้เป็นกระดูกงูเหล็ก ลำเรือนำไม้คุณภาพดีมาเปลี่ยนไม้ลำเรือที่ผุพัง ตอกหมัน ยาชัน ทาสีแล้วเสร็จประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รอการดีดเรือขึ้น เพื่อตกแต่งรอบๆเรืออีกไม่ต่ำกว่า หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร เรือโคกใต้ดิน มีงานประติมากรรมหล่อทองเหลือง ตกแต่งองค์ประกอบของเรือ อิงประวัติศาสตร์ในเรื่องรามเกียรติ์ เป็นรูปหนุมานสูงประมาณ เจ็ด เมตร โดยอาแสงสินเดือนหงายและทีมช่าง จะนำมาประดับบริเวณหัวเรือ ซึ่งหนุมานมีสัญลักษณ์มือหนึ่งถือรวงข้าว อีกมือหนึ่งถือเคียว ขณะนี้หล่อเสร็จแล้ว เพียงตกแต่งบางส่วน รอเคลื่อนไปประกอบจริงที่หัวเรืออีกครั้ง คาดว่าจะแล้วเสร็จจริงในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้
งานที่ทำที่มีก็คือ ตั้งแต่ ตัดเหล็กแล้วก็บาก เหล็กนะครับ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เพื่อให้เข้ากับ ส่วนโค้งของภายในของเรือครับ จากนั้นก็เจาะรูยึดน็อตครับ ทั้งสี่หุนและห้าหุนครับ แล้วก็เชื่อมเหล็ก คือที่จริงมันก็ไม่ยุ่งยากนักหรอกครับ แค่บากเหล็กให้ มีช่องว่างให้เหล็กมันหดเข้าหากันตามแนวโค้งของเรือครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเหล็กบางทีที่ตัดออกมาครับ มันก็ห่างเกินไปบ้าง ใหญ่บ้าง เล็กบ้างตามขนาดนะครับ
งานต่อไปก็คือทำคานคอนกรีตเสริมเหล็ก ช่วงนี้ก็มีใครจะมาออกแบบมาคำนวณสเก็ตแบบคานคอนกรีตเสริมเหล็กรองเรือรองรับเรือก็ได้ช่วยกันคิดช่วยกันทำ
ข่าววันบวร ทุกวันในหมู่บ้านราชธานีอโศกเป็นวันบวร ในวันจันทร์ที่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกิจกรรมระหว่างนักบวช ฆราวาส และนักเรียน โดยแบ่งเป็นคุ้มสีต่างๆ ห้าคุ้ม สีเหลืองคุ้มหมู่บ้านเฟสหนึ่ง หรือกลุ่มชีวิตวันใหม่ ไปกรอกดินปลูกที่สวนไวยพลัง สีแดงคุ้มอาคารบวร หรือกลุ่มทองคำแพงแพ้แรงคนจนโลกุตระ ไปลอกท่อที่อุทยานบุญนิยม เพื่อเตรียมงานเจ สีม่วงคุ้มตะวันออก หรือกลุ่มมันม่วง ไปทำก้อนเห็ดที่โรงเห็ด สีส้มคุ้มตะวันตก หรือกลุ่มตะวันตกไม่ตกภพ และสีชมพูคุ้มหมู่บ้านเฟสหนึ่ง หรือกลุ่มชมพูทวีป ไปถอนหญ้าแปลงมันพร้าว ที่สวนอาสาธิตบ้านวังกลางหุ่ง ในวันพุธที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกา นักเรียนอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก ได้ไปเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล กับอาจารย์ข้าดินศรีเชียงสา ที่สวนอุทยานบ้านกุดระงุม ในเวลา สิบสี่นาฬิกา หมู่สมณะได้ช่วยกันทำห้าสอที่หน้าองค์พระพุทธาภิธรรมนิมิตร ในวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า กันยายน ชาวบวรราชธานีอโศก ได้ช่วยกันจัดโรงบุญปันสุขให้กับชาวบ้าน ในระหว่างเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกา ในช่วงบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกา หมู่สมณะได้ช่วยกันขนฟืน เพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงในโรงครัว ในวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน เป็นกิจกรรมวนบ ของนิสิตมหาวิชารามนาวาบุญนิยม กลุ่มไม่มีไปตัดตกแต่งมันเทศที่ร้านโดนใจ กลุ่มแสงอรุณเจ็ดไปถางหญ้าแปลงมะเขือที่หลังสวนหม่อน กลุ่มยินดีไปถางหญ้าแปลงข่าที่สวนสองศูนย์สี่ กลุ่มเฝ้าแนไปทำซีอิ๊วที่สวนพระคุณพ่อ เวลา สิบสามนาฬิกา หมู่สมณะได้ช่วยกันทำปุ๋ยหมักเพื่อเตรียมปลูกกระเทียมที่สวนข้างอาคารบวร และทีมอสม หรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ได้ช่วยกันต้อนรับเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลบุ่งไหม และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังกลางหุ่ง เพื่อพ่นหมอกควันป้องกันยุงลาย ในบวรราชธานีอโศก เจริญธรรมสำนึกดีครับ